พาพี่น้องมาเบิ่งกุ้งใหญ่พี่น้อง ได้กุ้งใหญ่เลยพี่น้อง สดๆ ด้วย ตัวใหญ่ๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ สดคักสดแน่พี่น้องเอ้ย ถืกมองมื้อเช้านี่ ได้อยู่เลยอยู่พี่น้อง บางมื้อก็มื้อละโต ถืกมอง 12 เซนพี่น้อง จุว่า จุนี่ก็แซ่บเด้ ถ้าจุนี่ จุกุ้งสดนี่ กุ้งแม่น้ำ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อพ้อกับช่องบ่าวเหลา Channel มื้อนี้บ่าวเหลาสิมีกุ้งพี่น้อง กุ้งสดๆ ใหม่ๆ เด้อพี่น้อง นี่ กุ้งแม่น้ำพี่น้อง จากบ่อพี่น้อง ง่ามง่ามยาวๆ ลงพี่น้อง 5 ศอกพี่น้อง ได้มาตัวหนึ่งพี่น้อง ถืกมอง 12 เซนพี่น้อง บ่าวเหลาก็ได้สิจุ กะมากินนำบ่าวเหลาเด้อพี่น้อง ก่อนสิไป ผักเฮาก็สิมีบักฮะสองสามหน่วยพี่น้อง กับน้ำแจ่วซีฟู้ด ก่อนสิไปกินพี่น้องก็ฝากไปติดตามช่องยูทูบนี่เด้อพี่น้อง บ่าวเหลาสิเอาคลิปลงสองช่องพี่น้อง ก็ยูทูบกับทางเพจเนาะพี่น้อง ก็ถ้าพี่น้องก็เข้าไปติดตามรับชมช่องยูทูบบ่าวเหลานี่เด้อพี่น้อง ก็เอาคลิปลงหลายแหละพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ บ่าวเหลาสิกินกุ้งสดๆ ให้พี่น้องเบิ่งโลด มื้อนี้ ลองแกงมาพี่น้อง กินกันเลยพี่น้อง เสียเวลา ได้มาตัวเดียวพี่น้อง เนื้อขาว โอ้ จะเป็นสดครับ ใหญ่ครับ เนาะ ໂຕໃຫຍ່ດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຊນີ້. ບ່າວລາວກໍບໍ່ເຄີຍໄດ້ກິນກຸ້ງໂຕໃຫຍ່ປານນີ້ຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນຖືກມອງມື້ເຊົ້ານີ້ ກໍເລີຍວ່າຊິຈຸສູ່ພີ່ນ້ອງສູ່ນ້ອງກິນສົດໆ. ເອົາເລີຍພີ່ນ້ອງ ເນື້ອໃສຈິງດິງເດີພີ່ນ້ອງ ກຸ້ງແມ່ນ້ຳ ກິນແຈ່ວຊີຟູດນະ. ຂອງເຮົາຈະມີໝາກຮາກ. ຫວານຈ່ອຍໆເດີພີ່ນ້ອງ ໄຊໃຫຍ່ຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳແຈ່ວຊີຟູດພີ່ນ້ອງ. ງາມມັນກໍຍັງບໍ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ງາມມັນກໍຈຸພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຕົວດຽວເນາະ. ເອົາພີ່ນ້ອງ ເນື້ອໃສໆນີ້. ແຊບຄັກ. ເນື້ອໃສຈິງດິງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຂາວໆ ພີ່ນ້ອງ ມີຕົວດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີແຕ່ວ່າມັນໜ້ອຍເນາະ. ເອົາ ໝາກງາຂີ້ນົກນີ້ລະ ຜັກເຮົາ.
บ่าวเหลาก็สิจบคลิปเสียส่ำนี้พี่น้อง กุ้งแม่น้ำก็เบิดลงไปแล้วพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเหลานำเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งเพจทั้ง YouTube ชื่อเดียวกันพี่น้อง บ่าวเหลา Channel YouTube ก็สิเขียนว่าบ่าวเหลา Channel แล้วก็เฟซก็บ่าวเหลา Channel เนาะ ทางเพจ ก็บ่มีหยังหลาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้อง